นะครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็เพื่อนช่างทุกคนทุกท่าน นะครับวันนี้นะครับช่างกบจะพามาซ่อม ไมค์ลอยโปรยูโรเทคนะครับเป็นรุ่น อี ที ตองเจ็ดนะครับแล้วก็เป็น สองขีดทูนะครับ อาการ ไมค์ดังข้างเดียวนะครับ มาเสียบปลั๊กแล้วก็ดูสัญญาณกันอย่างแรกให้เช็คตัวนี้ก่อนนะครับเช็คหัวไมค์ นะครับ ไปง่ายนะ วัดหัวไมค์ก่อน ว่ามันขาดไหมอันนี้ช่างกบยังไม่ได้เช็คนะต้องเช็คดูก่อน จริงๆก็สลับหัวหัวก็ได้นะครับ ถ้าไม่เช็ค เรามีมิเตอร์เราก็จิ้มไปเลยนะครับ มันจะคั่วคั่วคากๆ คั่วคั่วคากๆนะครับ ดังแจ๊ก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 อยู่คือใช้ได้ นะครับอันนี้หัวไม้ไม่ขาดนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับในส่วนไหนเดี๋ยวมาดูในส่วน C หรือว่าส่วนอ่าเรียกว่า ไอ ซี off amp นะครับมาดูกันว่าภายในมันเป็นยังไง อาการพวกนี้นะครับ C C โคตรเยอะมาก เยอะจริงๆครับ ก็ได้แกะออกมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวช่างกบจะวัดไฟแล้วก็ ใช้ component วัด C นะครับ C พวกนี้นะครับ พวก C พวกนี้นะครับ ค่า สี่จุดเจ็ด กับ ค่า หนึ่ง ไมโครนะครับส่วนมาก สี่จุดเจ็ด เยอะมาก จริงๆให้โละหมดเลยนะครับ C นะครับจริงๆโละหมดเลย นะครับกี่ตัวนับไปเลยนะครับยกเว้นพวก C ตัวใหญ่พวกนี้ C filter ตัวใหญ่นะครับ แต่ว่างานนี้นะครับช่างกบไม่ได้โละนะครับจะทำทีละจุดนะครับเพราะว่าไอ C มันไม่ครบนะครับแล้วลูกค้าต้อง เอาไปใช้งานนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับมันไม่ทันนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยอ่าไม่เป็นไร เอาเฉพาะให้มีเสียงแล้วค่อยมาโละ C ลูกค้าบอกประมาณนั้นอ่ะ มาเทสกันนะครับ ไอตัวที่มันดีนะครับ แต่ตัวนี้นะครับที่มันดี เดี๋ยว ลองแตะแตะนี่มันจะหมุนหมุนนี่นะครับ แตะแตะแบบนี้มันจะตัวหนังสือไอศูนย์สี่มันจะวิ่งนะครับ เดี๋ยวเทสดูนะครับ ทดสอบ test สองสามสี่เช็คเช็ค test อ่าตัวนี้วิ่งคือปกติ ตัวนี้ไม่วิ่งนะครับแต่ว่าสัญญาณขึ้น อาร์ เอฟ ขึ้นแต่ เอ เอฟ ไม่ออกนะครับ ทดสอบ เช็คเช็คเนี่ยเคาะอย่างนี้ก็ไม่ไม่วิ่งเห็นไหมมันจะไม่ดังจริงๆก็ไม่ไม่ไม่ต้อง test ก็ได้นะครับไม่ต้อง test ก็ได้ ขอแค่เรากดนี้เราค่อยมา test ทีหลังก็ได้เห็นไหมมันต้องวิ่งเลขศูนย์สี่โอเคเราไปดูกันต่อนะครับเช็คยังไงเป็นยังไงซีตัวไหนจะเสียไปดูกันเลยครับจะไกลนิดนึงนะครับช่างกบ จะไม่ใช้มิเตอร์วัดนะครับจะใช้เป็น component วัดอย่างเดียวนะครับ component tester วัดอย่างเดียวนะครับว่า มัน เป็นยังไงนะครับ จะไกลนิดนึงเดี๋ยววัด C พวกนี้นะครับทีละจุด โอเค ถอดปลั๊กก่อนนะครับ วัดตัว ตัวฝั่งนี้ก่อนคือ ช่างกบจะ โละเฉพาะที่มันมันเสียงมันขาดหายเสียงไม่มีนะครับ ส่วนที่มัน มันแหบเสียงมันจริงๆอ่ะต้องโละหมดนะทั้งหมดเลยนะครับ โละหมดทั้งหมดเลยแต่ว่างานนี้ลูกค้าต้องการใช้นะครับพรุ่งนี้เช้ามันไม่ทันวันนี้วันอาทิตย์นะครับซีช่างกบก็มี สี่ห้าตัวนะครับมันไม่เยอะนะครับ สี่จุดเจ็ด ไมโครห้าสิบโวลต์ มันหมดอ่ะเดี๋ยวจะเอามาเอาฝั่งที่มันเสียก่อนนะครับฝั่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีหรือจะวัดทุกทุกตัวเลย วัดแล้วก็ช่างกบจะ mark mark ไว้เลยนะครับเอาง่ายๆอย่างนี้ก็ได้เทียบ เทียบสองฝั่งอ่ะฝั่งดีกับฝั่งไม่ดีนะครับ อ่าฝั่งไม่ดีมันอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งฝั่งนี้ ฝั่งที่ดีมันอยู่ฝั่งขวาช่างกบจะเทียบเลยนะครับ จะเทียบเลยเทียบตรงนี้เลย อ่าเป็นกลมๆนะตัวนี้ เอามาใกล้ๆดีกว่าเนาะมันมองไม่ค่อยเห็นมันไกลไปกันเลยนะครับ เอาใกล้เคียงกันเลย ตัวนี้อ่าตัวนี้เมื่อกี้นี้มันกลมนะครับ กลมตัวที่สอง จะเป็นเฉียงๆเอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อ่ายังไงผิดปกติฝั่งนี้จะกลมฝั่งที่ดีแต่นี้นี้กลับกลายเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ มันมีหางด้วยแปลกๆเดี๋ยวตัวนี้ละอ่าตัวนี้เป็นเฉียงๆนะครับส่วนตัวนี้เฉียงไหม อ่าโอเค ได้นะครับเดี๋ยวจะลองถอดตัวนี้ออกมาดู มาดู ถอดมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะ อยู่ตรงนี้ ถอดออกมาเมื่อกี้นี้นะครับ โอเคมาวัดกันเลย อ่าเห็นไหมค่า เอาไปไหนแล้ว ค่าไม่ได้เดี๋ยวนะ นี่ครับ ไม่มีค่าอะไรเลย นี่เห็นไหมครับ ไม่กลมไม่อะไรเดี๋ยวลองวัดค่า C อันนี้วัดค่า C ดูนะครับค่า C จะขึ้นไหม ช่างกบว่า มันไม่ขึ้นนะครับไม่มีค่าเลยนะ นะเห็นไหมครับ อืม ไม่มี ศูนย์จุดศูนย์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  อันนี้คือ Component Tester วัดชัวร์เลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันมันมันวัดในวงจรแน่นอนเลยนะครับเห็นไหม มันไม่มีความกลมความอะไรเลยเห็นไหม มันไม่ตรงไม่ช็อตไม่อะไรนะแต่ไม่มีความจุเลยเห็นไหมครับ ไม่มีความจุอะไรเลย อันนี้ถือว่า ฮะ C แบบไม่มีค่าความจุอะไรเลยอ่าตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้สองตัวมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอวัดฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนู้น จะถอดมาทีละตัวมาวัดมาวัดดู โอเค ไม่เป็นไรครับตัวนี้อ่า จริงๆอยากโละนะครับอยากโละแต่ว่ามันไม่พอสี ขอตัวที่มันกลมๆเพี้ยนๆหน่อย อ่าตัวนี้กลม กลมเพี้ยนด้วยตัวนี้นี่ เห็นไหมครับ กลมเพี้ยนด้วย ฝั่งนี้ก็เพี้ยน เดี๋ยวจะถอดอีกตัวนึง กลมเพี้ยน อ่าโอเค กลมเลย กลมเลย โอเค อ้าวนี่ตัวหนึ่ง เพี้ยนเลย นี่ไง เพี้ยนมากๆ อย่างนี้ทำไมมัน มันวัดแล้วมันไม่ขึ้น นี่มันเป็นแบบนี้ อ่ะนะครับเอาออกมาแล้ว แต่ว่าจริงๆอ่ะช่างกบแนะนำให้โละโละหมดนะครับโละทุกตัว โละทุกตัวนะครับเพราะว่ามันเสื่อมสภาพโละหมดเลยอันนี้จะเอาเฉพาะที่ที่สำคัญสำคัญนะครับ แต่ที่อ่า ใช้มิเตอร์วัดดูแต่ที่มันเสียเลยมันมันไม่มีค่าเลยน่าจะมีปัญหาตัวนั้นอ่ะทำให้เสียง ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้ทำให้เสียงมันไม่มีนะครับฝั่ง ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตัวที่มีค่าอาจจะเสียงบี้นะครับเสียงเบาเสียงแหบเป็นไปได้นะครับพวกนี้นะครับบี้เบาแหบนะครับถ้าเป็นค่าถ้าเป็นค่ามันลดนะครับ เสียง ตัวนี้มาดูค่าตัวนี้ ที่หนึ่ง เห็นไหมครับ อะไร สามจุดสอง ถือว่าค่ายังไม่ลดเยอะ ก็ก็ลดก็ลดพอประมาณ ลดหนึ่งไมโครกว่าๆนะครับ เพราะมัน สี่จุดเจ็ด นะ ตัวนี้ อ่า สาม นี่ก็ถือว่ามันมีปัญหาแล้ว เอาออกมาก็จะได้ปิด เหลือแค่นี้ C ช่างกบมันไม่เยอะไง เดี๋ยวจะสั่งมาใหม่ สั่งมาสัก ห้าสิบตัว นี่เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ ค่าไม่มีเลยตัวนี้ ไอ้ที่ค่าไม่มีเลยไม่มีเสียงนะ เนี่ยตัวนี้เนี่ย เห็นไหมครับ ไม่มีค่าเลย ค่า C ไม่มีเลย เห็นไหม นี่อยู่ตำแหน่งนี้ คือใช้จริงๆไม่ต้องใช้ Component Tester วัดก็ได้ อันนี้ช่างกบเอามาวัดเพราะว่าไอ้ตัว C มันมัน มันไม่เยอะไง ก็เลย จะเอาเฉพาะที่ช่างกบก็บอกแล้วว่าต้องโละหมด แต่ว่า C มันไม่ครบ อันนี้เท่าอะไร มี สองจุดห้า สองจุดสาม สี่จุดเจ็ด หมดเลยนะครับ มาก สี่จุดเจ็ด ไม่วัดแล้วนะครับ เพราะว่ามันน่าจะลดหมดแหละ จริงๆขอให้โละหมดแหละ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นอ่า โอยูโรเทคตองเจ็ด แล้วก็ทู เดี๋ยวจะหามาใส่นะครับ มีกี่ตัว มาดูกันนะครับ ก็เอาเท่าที่มีนะครับ มีอยู่หกตัว เหลือหกตัวนะครับ สี่จุดเจ็ด ห้าสิบไมโคร เอาเท่าที่มีนะครับ เพราะว่าที่เอาออกว่าจะ เปลี่ยนหมดก็ไม่ทันด้วยเนาะวันอาทิตย์วันนี้นะครับ คงต้องสั่งอะไรไว้แล้วให้พอดีเขาจะไป หมอลำเนาะธรรมดา ไปลำนะครับ ตัวที่ดีเดี๋ยวจะวัดให้ดู มันจะได้ สวยงามเลย จะกลมเบ้อเลยนะครับ กลมสวยงามเลย นี่ไงแบบนี้สวยเลยครับ ดูค่า C ค่า C นะครับ สี่จุดหก สี่จุดเจ็ด นะครับ นี่ไง สี่จุดเจ็ดสาม เป๊ะๆเลยนะครับ โอเค เรามาเปลี่ยน กันแล้วมาลองดูกันนะครับ ขอเปลี่ยน แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย เอาแบบตั้งๆอย่างนี้เลยนะครับ C แบบไหนได้หมดนะครับ หรือเจ้าเกต เกรด ออดิโอ โอ้ มันมี มันมีไอ้บวกลบเนาะ เอา C แบบไหนได้หมด แบบนี้ก็ได้ แบบต่างๆ ต้องกดเปลี่ยนไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทำไมมีหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้า หก โอ้ เปลี่ยนไปหกตัวนะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่า มันจะมีเสียงไหม โอเค นะครับ ขอใส่ แป๊บหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ที่มัน มีแต่สัญญาณขึ้นมา อ่า นี่ ทดสอบอ่าโอเคนะครับใช้ได้แล้ว test นะมันจะหมุนหมุนเห็นไหม test ทดสอบ test สองสามสี่เช็ค test อ่านะครับก็คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สลับเป็นตัวนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่างกดด้วย นะครับช่างกบด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนช่างที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็สวัสดีครับ